สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้งานอัปเดตนะครับ ลูกค้า 8 ท่านนะครับ จะสั่งมาเป็นบางทีก็แพ็ค2ครับ แพ็ค2น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ 60 กับ 70 นะครับ ตัวนี้นะครับ 70 เซนนะครับ ตัวไกลมีเซฟทุกตัวนะครับ แล้วก็เป็น 60 เขียวดิจิตอลนะครับ ตัวนี้จะเป็น 50 เซนนะครับ 50 เซนตามคลอง ตามลำห้วยพวกนี้นะครับ ตัวเนื้องานนะครับ สนใจก็ คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวผมไล่ตอบให้นะครับ ขอบคุณมากครับ